สบายดีทุกคน เช้านี้ไปเก็บบักเขือมาเนาะ ก็ถือว่าหน่วยใหญ่สมควรนะทุกคน นี่ เกือบส่ำอันน่ะ เกือบส่ำกำปั้น ประมาณ คันสิไล่แล้วประมาณหน่วยอิหยัง หน่วยหมากอะโวคาโดน้อยอะนะ นี่ แต่ว่าบ่ได้แก่ได๋ มึงผ่าเบิ่งทางในนี่ยังในเกือบบ่มีเลย นี่เริ่มเป็นใน เวลากินนี่รสชาติจะหวานเด้ ออกหวานๆ เพราะมันเป็นมะเขือปลอดสารเด้ เป็นมะเขืออินทรีย์ ในเกือบบ่มีเด้ ถือว่าโอเคอยู่เนาะ รสชาติแซ่บ ทรงหน่วยก็จะเป็นออกแบบ เอิ้นว่าเป็นทรงหยดน้ำนะ มันจะบ่มน แต่ว่ามันจะเป็นแบบหยดน้ำ เป็นแบบ ปลายจะออกแหลมๆ แล้วก็ก้นจะจ่วยออกหน่อยหนึ่ง ชุดก่อนนี้เก็บได้หน่อยหนึ่ง ยังบ่พอขายเทื่อ เพราะว่าหาจะเริ่มออก ชุดนี้ อีกชุดต่อไปหรือชุดหน้านี่เริ่มน่าจะได้อยู่ประมาณหลายโลอยู่นะ ผู้ใดสนใจก็ทักแชทเข้ามาหาได้ ถือว่าสายพันธุ์นี้ถือว่าแซ่บเด้ ลองกินละ เป็นสายพันธุ์ที่ว่าให้ผลสวยงาม ทรงสวยงาม หมากจะออกขาวลายเขียวหน่อยหนึ่ง ก็ถือว่าสวยงามแล้วเนาะ โอเคเนาะ โชคดีทุกคน บ๊ายบาย